ครับ โรงเรียนแห่งนี้สามัคคีกันนะครับ ไม่มีตีกัน ร่วมมือร่วมใจกันเสมอ อ่าตามมาด้วยครับนักศึกษาหญิง อ่าตามมาด้วยเด็กหญิงจุไร อ่าตามมาสุดท้ายนักศึกษาผู้พิการครับ
มีครบแล้วครับกศนของเราทั้งนักศึกษาแล้วก็นักศึกษาผู้พิการ
ครับ
พี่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 ขอไม่ไม่ไม่ให้เขาไม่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 เลย
เอา เอาไม่ไป
ไม่ไม่ทั้งสองเลยพี่ไม่
เอาเอานั่งนั่ง เดี๋ยว
พี่วนพี่วนไม่ไม่
ถามคุณครูก่อนจักหน่อย
เฮ็ดยังกันละบัดเอา เอา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ให้นักเรียนครับไม่ให้นักเรียน
จังหวะสามัคคีกัน
ไม่ให้นักเรียนครับไม่ให้นักเรียน
อ้าว
พี่เอพี่เอไม่ให้นักเรียนครับ พี่เอไม่ให้นักเรียนครับ
เงียบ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 พวกเข้าครู่มาแล้วครู่มาแล้ว เงียบเงียบเงียบ อ้าวสุดๆให้คุณครูนะ
อ่านักเรียนนักเรียนอ่า อ่านั่งดีๆนะครับนั่งดีๆนะครับ อย่าเหยียบไม้นะอย่าเหยียบสายไม้นะครับ อ่ะ เมื่อนี้นะเมื่อนี้เขากับมาในไหนมาอยากมาเรียนกัน อ้าว
อุ้ยถ้าเป็นอะไรนี่
โอ้ยพากันไปสักหลอกสักไล่ฮะเป็นจังไหนนี่
มันเป็นแฟชั่นครับครูครับ
โอ้ ไม่ได้พบกันแค่ไม่กี่วัน
แปลงว่าแบบงามเลย
เบ้าไปที่ล่ะ
ว่าปกติ ว่าเองตัว
ไปอ่า
คุณครูคะ
อ่า ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้พบกันเราจะได้มาเรียนด้วยกันนะก็ให้ตั้งใจเรียนสี่แค่อย่างนั้นสี่แค่อย่างนั้น
มือแรกมือ
เอามาให้เรียนเอามาให้ร่ำมาเรียน
มือแรกไป
เออ ให้มันรู้เรื่องซะบ้าง โอ้ยสอนยากสอนเย็นในห้องนี้เว้ยอ่า
จักอย่างเอา
เอาเอาเอาจังซี่เอาจังซี่
ที่ เขา
ก่อนก่อนที่เขาสิเรียนเนี่ยเขาต้องเซ็กซื้อกันก่อนมามากครบบ่
แม่รับบ่ได้เลยครับ
นะโอ้ยเป็นสักหลอกสักไล่มาก เป็นโอ้ยมันแขนน้ำขา
ต่อไปแม่รับบ่ได้เลยครับคืออาจารย์
อ๋อเออกา ช่วงนี้คู่กา ครับฮะ เคยดูฟุตบอลไหม
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
คน คนแต่งสุดให้คู่ดึงตึงตึง เครื่องควบลูกแล้วตอนนี้
อ่านักเรียนผู้หญิงคุณครูนี่เพิ่นเป็นทั้งคุณครูภาระกับคุณครู
อ่า
บ่ภาระ
อ่า เข้าใจไหมว่าอ่าพอเราเรียนเสร็จครูจะต้องไปสอนภาระต่อนะ
เออมันจับอยู่ดิ
เราจะต้องมีเวลาให้กับอ่าทั้งการกีฬาทั้งการศึกษา อ่าเอาสักเช็คซื้อเช็คซื้อก่อนเลยเนี่ยอ่าอ่า เด็กชายเอ็มโอ้ยนักศึกษาเอ็มครับมาครับอ่า นักศึกษาคนต่อไปนักศึกษาเอ อ่าเป็นยังไงหนาวอยู่บ่ อ่าหนาวหนาวช่วงนี้อากาศหนาวนะอยากให้นักศึกษาทุกคนดูแลสุขภาพแบบนักศึกษาเอเห็นไหม ดูแลนะอ่าดีดีดีอ่าต่อไปนักศึกษาบอล อ่ามาให้ชกยกมือกันนะ ฟังนะให้ฟังนะเออเนาะโอ้มีใสทุกคนเลย <laughs> เป็นจังไหนเนาะอ้าวคนต่อไปนักศึกษากบ อ่า อ่าต่อไปนักศึกษานิทัศน์ อ่าเซ็กซี่เบิร์ดเนาะอ่านักศึกษายิ้ม มาพอ โอ้ยเนาะ ฟังครูสักนิดหนึ่งนะนักเรียนเราเป็นวัยที่ร่ำที่เรียนผู้พงผู้เบาเนี่ยอย่าฝ่าไปสนใจนะให้เรียนให้ร่ำให้จบก่อน นะ เออ คำคำมากเลยพวกเขาบ้านเขาเฮือนหรอ ไอ้อย่าฝ่าเถียงกันพูดเซ็กซี่อ่าเด็กหญิงจุไร อ่า อ่าเด็กหญิงปิ๊ก อ่าโอเคโอเค อ้าว นักศึกษาแมนโอ้นักศึกษาแมน แมน ฮะ
มัน
แมนไปไหนแมนไปไหน
มันบ่มาครับ
มัน มันไปใส่มันมานักศึกษาแมนเป็นคนที่ขยันเรียนทำไมเขาไม่มา
มันบ่มาครับ มันบอกผมว่ามันอกหักครับผู้
อกหัก โอ้ย อกหักกับมาหอดเรียนหนังสือเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ยมันเป็นอย่างไรมันคืออกหัก
มันบอกว่ามันรับบ่ได้ครับ
ฮะ แมนรับบ่ได้ เจ็บปวดหัวใจแท้ว่ามันถึงสายตามามาแนมหน้าย่อเยยแค่เท้าระเบิดเจ็บประเจยนั่นเสียงอาหารข้างคนมาเขือคือเคยบูปากกล้วยหากันถึงแม้ต้องกันระดับฉันเป็นพื้นเก่ากันละหอดเด็กหอดดืนที่ไปเป็นอื่นเป็นอื่นได้จังไร พ่อแม่น้องเป็นว่าไอ้จนก็ให้มาสนคนรอรอพี่อายบ่ฮู้ว่าหน้าคนอยู่ใสสบายคนตาห่างห่างรอมา ได้ข่าวกะสิแจกกล้องกินย้อนต้องหมอลำสองหันเอาลำเรื่องมากันเป็นละหมอลำสิ่ง รอผู้เป็นลาบ่จริง คิดเห็นแล้วหมอแค่สิ่งปฏิบ่จริงแน่ว่าบ่ใช่
แล้วพอพอ เรียบร้อยเรียบร้อยพอเข้าเรียบร้อย
เรามาเรียนหนังสือ เราไม่ได้มาอัดโอ้โหเห็นไหมเราคุณเสียความเป็น teacher เสีย look ความเป็นครูไปเลยนะนักเรียนครับ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวนอกจากที่เราจะอ่าเรียนกับครูแล้วก็มีครูผู้หญิงอีกท่านหนึ่งอ่าอย่าอย่าหยอกกันอย่าหยอกกันอืมอย่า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 ทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะปล่อยกลับเข้าสู่ธรรมชาติอยู่อ่ะ โอ้ยครูขอโทษอ่ะอ่ะขอขอเชิญอ่ะคุณครูปอคุณครูปอ
สุดสวดเอ้
อ่า
ย
อ่าครูปอครูปออ่านักเรียนอ่านั่งนั่งดีๆนะครูปอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
บ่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 ครับเอาเอาบ่บ่
อ่า
เปิดตัวเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เปิดตัว
เดี๋ยว ไปกันไปยังไงเนี่ย อ่าอ่าอ่า เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรคะ
เดี๋ยว พอก่อนพอก่อนเห็นรอๆเนี่ยพอได้เนาะ อืมมันเป็นจังไงเดี๋ยวนี้ อืม อ่าวันนี้อ่าคุณครูปอจะมาสอนวิชานะนะวิชาภาษาอาเซียนภาษาอาเวียดเวียดอะไรนะ
เวียดนามค่ะครูเกมเวียดนามค่ะ
อ่าเวียดนามเวียดนาม อ้าว
อ่ะสาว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 ฟังก่อนฟังก่อน
เดี๋ยวอ่ะ อ่าตอนนี้ครูขอมอบให้กับคุณครูปอเลยนะ
เอาขอบคุณค่ะครูเกมขอบคุณค่ะ
ค่ะครับอ่าเดี๋ยวกูจะดูอยู่แถวนี้แหละ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่าเหยียบสายไม้นะอ่าโอเค
อ่ะสวัสดีกันหรือยังคะนักเรียน ก่อนอื่นที่ครูจะแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักครูจะขอสอนในรายวิชาภาษาเวียดนาม ฟังหน่อยฟังหน่อย ซุบซิบซุบซิบซุบซิบอะไรกันนี่ฮะ เป็นนกกระจิบเหรอ
ว่าบักหาผู้กวนตีนเลยวะ จัดมันอยู่
อ่ะเงียบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมุกหนึ่งนี่บ่ครับเจมจีเบิ้ง เจมตี สามร้อยหกสิบ อ่า ครับแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวครูจะสอนคำแรกนะคะ เดี๋ยวครูพูดไปแล้วพวกเราพูดตามนะ Xin chào ใครรู้บ้างแปลว่าอะไร I love you ใครมาเจ้า ใครบักเจ้า แต่ภาษาครูเขาบอกว่า tôi yêu em ภาษาอะไร อะไรอะคะ ฮะ จ๋าครู ครู ก็ต้องภาษาเวียดนามสิครูสอนภาษาเวียดนาม
ภาษาเวียดนามภาษาเวียดนาม
มันเป็นหนีห่าวครับ
อะไรอะไรนะ
หนีห่าวครับหนีห่าวครับหนีห่าวครับ
โอเคโอเคหนีห่าวพอได้พอได้
อาจารย์ครับบางนี้มันเป็นคนเจ๊กครับมันบอกว่าซัดครับมันบอกว่าซัดครับ
โอชัด อ่ะเดี๋ยวครูขอแนะนำเพื่อนให้รู้จักนะคะ เพื่อนใหม่ของเรา อ่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเจมส์จีนะครับ เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้พูดพูดภาษาเวียดนามใช่ไหมครับสวัสดีมอแมโปรนนะครับผม สวัสดีมอแมโปรนเจียนไซโซเคลียนะครับเออ
ลอบอลอบอ ผู้ขา
อะไรคะ
ขอใจแลกเบอร์โทรนะคะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับสาย ใจ เพียงข้างไว้ตัวเอาไว้ไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแต่เธอโทร อ่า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 เข้าที่เข้าที่เข้าที่ทำอะไรกันเมื่อกี้นี่ฮะ
ชอบเต้นค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่าช่วงนี้อ่าช่วงนี้นะครับเราก็ได้เรียนวิชานะครับเดี๋ยวจะขอเชิญท่านอ่าท่านผอท่านผอท่านผอมาพอดีอ่าเชิญเชิญเชิญท่านผอครับเชิญท่านผอ อ้าวตั้งใจ ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง นะตั้งใจฟังอย่าสิดื้ออย่าสิอ่าเชิญอ่าเดี๋ยวเชิญท่านท่านผอครับ
นักเรียนฟังดีๆนะวันนี้ผอก็เป็นเกียรตินะเพราะว่าอาจารย์ก็เหมือนกับแม่พิมพ์นะอาจารย์ไม่แปลกใจเลยว่าเด็กเป็นยังไงเพราะแม่พิมพ์ก็เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไปลอยสิ้นแม่มาใส่นะ นะครับถามจริงๆกินหมกหม่ำมาเหรออาจารย์
อ่า
มันห่อนมันห่อนอ่าครับ
อ่าก่อนก่อนก่อนจะเอามานะครับก็รู้สึกว่ามีอาการตึงๆบริเวณอ่าตรงแถวๆนี้
ครับ อ๋อ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองนะครับพื้นที่ทับซ้อน
ครับท่านผอ
เจ็ดจุดหก ตารางกิโลเมตรนะครับนะฮะช่วงนี้มันทับซ้อนหนักนะครับ
ครับท่านผอ
มันเลยบวมนะครับ
ครับผม
นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ก็อยากจะอยากอยากจะให้ทุกคนตั้งใจเรียนเหมือนเดิม วันนี้เรามีความสุขเรามีการละเล่นกันนะครับ
อ่าขอบคุณพร้อมกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าอย่าถ่ายรูปไปเยอะนะครับอายอาย